ว่าสิบ่อ้างดอกจ้ะ ตื่นเช้ามากะอันสิไปเฮ็ดงานแดดดี กะเออทิวลิปเพิ่นบานก็เลยพุ่นน่ะ ก็เลยอ้างแหน่ หญ้าก็หลายหลาย หน้าบ้านไผหลายคือบ้านยายดอกทั้งพี่กะเพี้ย เพิ่นก็มาขึ้นให้อ้างเนาะ ก็เลยอยากอ้างซั่น บ่ทันได้ถอนหญ้าอยู่พี่น้องสะระแหน่ก็ว่าซั่นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ก็สิได้กินลาบกินป่น ถอนแล้วบัดเนี่ย กุหลาบก็พอกุหลาบจ้ะแต่ว่ายังบ่ฮอดยามบาน สิแม่นเดือนหน้าล่ะกุหลาบจ้ะ อันซ่อนเพิ่นนี่อีดีหลายกว่านี้เด้อค่ะอัน กระรอกกระแตเพิ่นมากิน ก็แบ่งปันเนาะแบ่งปันแต่เฮายังไปเก็บผักป่ามากินเนาะสู เขาก็สิอยากกินดอกไม้คนนะ บ่ว่ากันดอกเอาโลดเอาโลด มันเป็นหนานผักพุ่น ลูกผักชีพุ่นน่ะค่ะ ลูกสลัดก็เพราะลูกสลัดเพิ่นขึ้นเองนี่เพิ่นโลนลงไว้ยังแต่คุณตูคุณตูสิมาขึ้นอีกอยู่ กะเพราโหระพานี่ยากอยู่จักหน่อย ประมาณนี้ล่ะค่ะกะพาก็พอได้อ้างพอได้อ้างค่ะ อ้างจักนิดเนาะพี่น้องพอสดชื่นยามมื้อเช้า ทางนั้นก็สิดอกสีนั่นสีนี่พูดอันนี้ก็แม่น บักแขนว่าซั่น กินกับเอียนเด้อนี่กินกับเอียนแซ่บขนาดเลยเนี่ย แซ่บคักหลายโอเคเนาะพอได้อ้างแล้วพุ่นน่ะกุหลาบยายดอกก็บ่มีเวลาแต่ง ข้าแต่เล่น YouTube <laughs> โอเค I love you <laughs> see you see you ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณยายดอกก็สิยาวๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ I love you สุดท้ายนี้